สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับผมเก่ามาเชียร์ก็จะพาพี่น้องซี่ครับผมตามแนวทางตัวเลขกับอาจารย์เซียนสารคามครับพี่น้องเนาะครับน้ำเชียร์ก็เคยนำเสนอแนวทางตัวเลขของอาจารย์อยู่ครับผม แต่ว่าคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับ อาจารย์มีที่เด็ดก็คือเลขหลักสิบล่างเด้อครับผม หลักสิบล่างครับพี่น้องเนาะครับผมไปรับชมรับฟังนำกันครับผมครับรับหลักสิบล่างต้องมีให้เห็นครับพี่น้องครับผมครับแล้วก็เลขสูตรบนกับน่าสนใจครับพี่น้องเนาะจังใดกับไปรับชมรับฟังเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในงวดวันที่1กุมภาพันธ์นำกันเด้อครับพี่น้องครับเซียนสารคามครับพี่น้องเนาะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับ อาจารย์เซียนสารคามเก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมครับสำหรับแนวทางตัวเลขล่างครับพี่น้องเนาะครับผมครับก็มีหลายเซียนหลายสำนักครับพี่น้องครับผมโดยเฉพาะ ที่จะ แยกเป็นหลักสิบหรือว่าหลักหน่วยนี่ก็มีหลายสำนักครับพี่น้องเพราะว่าที่เก่ามาเชียร์หรือว่าน้ำเชียร์ได้นำเสนอครับลองเก็บเป็นข้อมูลไว้เด้อครับพี่น้องครับ ถ้าชนกันก็ถือว่าดีครับพี่น้องเนาะถ้าชนกันถือว่าดีครับผมอย่างเช่นของอาจารย์เซียน นครพนมครับผมครับหรือว่าเลขของพี่ประกายส่วนมากของพี่ประกายเพิ่นจะเป็นหลักหน่วยครับพี่น้องเนาะครับผมเซียนอาจารย์นครพนมจังซี่ครับพี่น้องลองไปวิเคราะห์ใส่กันกับในคลิปนี้ครับพี่น้องครับผมกับอาจารย์ เซียนสารคามเด้อครับผมครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับผมเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลข อาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนสารคามครับผม
ครับผม
ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับ เอาเห็นเกินไว้ครับอาจารย์ที่เด็ดครับผมที่เด็ดบ่ว่าจะเป็นเลขล่างหรือเลขบนครับ อาจารย์จะ
ครับผม
จัดชุดบนหรือชุดล่างก่อนครับผมนี่ ครับ
ที่จัดชุด
ที่ว่า
บนหรือลงล่างไปแล้วครับ
บนแล้วก็ล่างครับ
ครับผม
ครับผม
ไฟบ่ติดเลยผมเปิดไฟไฟก็บ่ติดอยู่
เอ้า ไฟบ่มาบ่อาจารย์
มาอยู่มันบ่ติดหลอดมันขาดจะดีบ่
โอ้โอ้ครับ
เดี๋ยวเบิ่งในเรื่องโทรศัพท์ก่อนครับข้อมูล
<laughs> โอ้ครับผม
ครับผม เอามาเอา
เอา
บนมาก่อนนะครับ
ครับผม
ครับผม
บน
มาคู่บนก่อนยังมาจัดคู่จูคู่
ครับผม
ครับผม
ครบบน
มาครบบนนี่2 3 5ครับ
2 3 5
6 7 8ครับ
6 7 8
ครับผม
เดินดีป่ะอาจารย์นี่
ก็เดินดีอยู่ครับ
จับวินจับเกี่ยวในนี่เนาะ
ครับผมจับเดี่ยวจับวินนี่ครับ
ครับผม ครับ เอาอาจารย์จับคู่ครับผมบัดนี้
จับคู่จับ3ตัวนะครับ
ครับผม
7 7 8ครับ
7 7 8
ครับผม แล้วก็8 7 2ครับ
8 7 2
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ครับ7 8 2ครับ
7 7 8 2
7 8 3ครับ
7 8 3
ครับผม
ครับ สี่หาง
สองตัวก็เอา7 8เดี๋ยวตัดออกจากที่3ตัวแล้วนะครับนะ3 2ตัวครับผม
ครับผม 78 72
ครับ
82 83ครับผม
ครับผม
ครับ
ที่หาอะไรบูเด็กมี8นี่เนาะครับ
แม่นอยู่ครับผม
ครับผม
หายากแล้วครับผมลอตเตอรี่
ครับผม
เอาวันนี้ก็
เอาล่างแล้วครับมาเนี่ย
ครับผม เป็นเลข
ครับผมเอาบน
ล่างครับผม
ครับผม
เห็นอาจารย์ว่ามีเลขหลัก10ล่างพร้อมมันบ่ครับ
ล่างมา 6 ครับผม
ครับผม
มาครบล่างที่มีอยู่7ตัวครับ
มาครบล่าง ครับ
มี1มี2 3ครับ
1 2 3
5 6 7ครับ
5 6 7
แล้วก็8 9ครับ
8 9
ครับผม
1 2 3 4 5 6 7 8ตัวพอนี้อาจารย์
ผมมี6ผมนับจิต
<laughs> 1 2 3 5 7 8 9ครับผม
ครับครับ5 7 8 9เลยครับผมมี 6
ครับ
ไปกุญแจ
มีดึงหลักสิบมาบ่อาจารย์
หลักสิบมันมีหนึ่งมากครับเนี่ยหลักสิบ
หลักสิบล่าง
หลักสิบล่างมีหนึ่งมีสามมีห้ามีเก้าครับ
1 1 3 5 9
ครับผม
ครับ ครับผม
จับคู่ล่างครับ
จับคู่ล่าง
ครับผม
ครับ
จับคู่ล่างมี35ครับ
35
15ครับ
15ครับผม
แล้วก็55ครับ
55
95ครับ
95
ครับผม
ครับสี่หาง
สี่หางแล้วเนาะครับผม
ครับผม นี่ครับพี่น้องเนาะ
ผมจะเอาตัวหาเป็นตัวเด่นนะครับเด้อ
ครับ
ตัวหาเป็นตัวเด่นครับ
5เป็นตัวเด่นครับ
จับไปหลักหน่วยหาครับ
ครับ แต่ว่าหาจะไป นักไปทางหลักสิบก็มีเนี่ยอาจารย์แต่ว่ามันชนหลักสิบหนึ่งเนาะกับเก้า
ครับผมครับผม
ย่อมไปเป็นหลักหน่วยให้ครับผมกับ 3 แต่ว่าเน้นที่5ครับผม
ครับผม ครับ ครับผมในที่หามาทั้งหลักสิบหลักหน่วย
ครับผม นี่แหละครับพี่น้องเนาะลองเบิ่งครับหลักสิบล่างเดินดีครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
1359ครับหรือว่า มันจะเป็นเลขคี่ครับพี่น้องเนาะ ขาดแต่7ตัวเดียว1359ครับเป็นหลักสิบล่าง
ครับผม
เอาลองเบิ่งครับพี่น้องกับอาจารย์เซียนสารคาม มีตัวมักตัวคัดๆบ่อาจารย์ในนี่ตั้งแต่บนถึงล่างนำ
ตัวบนมักสามตัวมัน นี่ครับปั่น778นี่มั้งครับ
778ครับผม
ครับปั่น872นะครับมัก
ครับ
สามคู่สองคู่นี่ครับ
เพื่อเบิ้ลหนาครับพี่น้องเนาะกับ872
ครับครับผมสองหางนะ
ครับล่างล่ะครับผม
ลางที่นี่35ครับ55ครับ
35และ55เลขเบิ้ลครับพี่น้องเนาะระวังให้ดี
ครับผมแล้วก็15คู่หนึ่งครับ
ครับผม
ตัวมักครับ
15ครับ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องเอา ก็มาเชียร์กะสิรบกวนเวลา เดี๋ยวอาจารย์จะไปเช็คไฟอีกครับพี่น้องเนาะครับผม ครับขอขอบคุณอาจารย์เด้อครับผม
ครับผม
ครับงวดนี้ขอให้
ครับครับ
สูตรเดินดีต่อเนื่องครับผม เดินดีต่อเนื่องบ่ว่าบนหรือล่างครับพี่น้องให้พี่น้องที่
ครับผม ครับ
ในโชว์ได้ลาภนำกันเด้ออาจารย์
ให้สู้ให้มันทุกผู้ทุกคนล่ะครับ
ครับ ครับผมขอบพระคุณอาจารย์เซียนสารคามสวัสดีครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับเลขกะบ่ทิมกันหลายครับพี่น้องเนาะกับเซียนได้หลายเซียนที่เก่ามาเชียร์ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ครับผมครับ อาจารย์หรือว่าเซียนสารคามครับผม มาครบบนครับพี่น้อง2 3 5 6 7 8ครับผมเป็นเลข6ตัววิ่นกัน ครับเพิ่นจับ3ตัวมี7 7 8 8 7 2 7 8 2และ783ครับเน้นไปที่778และ872ครับ2ตัวก็ตัดจาก3ตัวครับพี่น้องเนาะ78 72 83และ982ครับเน้นไปที่78และ72ครับ เลขล่างครับพี่น้องมาครบล่าง1 2 3 5 7 8 9ครับผมครับมีอยู่7ตัวเด้อครับพี่น้องแต่ว่าเลขหลัก10ล่างเพิ่นมี1359ครับผมครับ1359ครับ จับคู่35 15 55และ95ครับผม เน้น35 15 55ครับพี่น้องเนาะครับผม เลขติดหาครับผมหลายสำนักกับมีติดหาด้วยครับผม เอา ท้ายคลิปนี้ ครับขอให้พี่น้องที่โชคดีครับผม1 กุมภาพันธ์67ครับพี่น้องถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้อง2ตัว3ตัวตรงๆครับกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ